โอเคตามนั้น
คุณครูเยอะพ่อเยอะแม่เยอะข้าวกันหรือยังอะพวกหนู
จะกินข้าวไม่เยอะ เดี๋ยวอย่างนี้นะ เดี๋ยววันอังคารเนี่ย พี่บอกนี้ก่อนนะ พิมพ์เขียวที่พี่ให้หนูทำทั้งหมดนะ เดี๋ยวทุกคนต้อง present ให้พี่ศักดาดูว่าเฮ้ยอย่างกิฟกิฟจ้างใครแล้วบ้างเบลเชอรี่ แต่มันจะแยกเป็นสองกลุ่ม เดี๋ยวจะเอากลุ่มที่สมพรเข้ามาด้วย พี่อ่านขออนุญาตแล้วก็คือจะมีสามทีมที่จะเข้าไปประชุมด้วยนะคะ ตอนเช้าเนี่ยเราจะเอา staff และ tele เข้ามาทั้งหมด
วันจันทร์
เนาะเราจะรู้เป้าหมายของแต่ละกลุ่มเลยว่าเฮ้ยเราจะทำยังไง เราจะแยกย่อยออกมา แล้วพี่ให้อิงเทียบแบบแล้วระหว่างสุขภาพตัวเก่ากับสุขภาพตัวใหม่ แล้วเอาสุขภาพตัวใหม่ โดยใช้ค่าห้อง สามพัน mix กับไอตัว ห้าแสน เพราะบางคนเงินไม่เยอะ ไม่ต้องการความคุ้มครองที่สูงแต่อยากได้แบบเหมาอ่ะ เออ เหมือนที่ไทยจะกลายเป็นขาย สองแสนนั่นน่ะ เราก็เลยเอาค่าห้อง สามพัน mix กับตัวนี้แล้วเอา match กัน match กัน ส่วนในเรื่องของ Happy Refund ที่แมวสองมันก็ดี เออ แต่เราต้องตอบโจทย์ให้ได้ว่าเฮ้ยถ้าเงินมันหายไปครึ่งนึงเนี่ย และอีกครึ่งหนึ่งไปแลกกับความคุ้มครองที่ สิบ ล้านอ่ะ พี่ว่าดีไหมก็หารเฉลี่ยเลยว่าเงินหายไปเท่าไหร่แล้วหารสิบ